ใครเป็นเหมือนฉันบ้างจ๊ะ ชอบเอาไข่แดงเยิ้มๆอย่างเงี้ยมาคลุกข้าวเธอ เจอกุ้งกระเทียมกรอบเด้ง น้ำปลาพริกหอมๆ ถ้าชอบกดหัวใจกดเม้นกด save นะ เริ่มจากไข่ไก่สดที่กินได้แยกไข่ขาวไข่แดง ไข่แดงห้าไข่ขาวสามเจียวกระเทียมค่ะ ตามด้วยกุ้งสดลงไปเลยนะคะ แต่งรสค่ะน้ำตาลทรายนิดนึง น้ำมันหอยหน่อยนึง เสร็จแล้วก่อนขึ้นดีดน้ำปลาลงไปให้มันหอมๆเลยเนี่ยเสร็จแล้วกุ้งกระเทียมนะคะราดข้าวก็จบแล้วไม่ต้องมีไข่ดาวเนี่ยทอดไข่ขาวค่ะ ขอบไข่ขาวเซ็ตตัวปุ๊บเราเรียงกุ้งลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะเธอนะ ฉันจะเจาะตรงกลางนิดนึงไข่ขาว ไม่งั้นนะเราเทไข่แดงตกน้ำแน่นอน พอขอบมันกรอบตามที่เราชอบเอาขึ้นเลยจ้า เนี่ยเสร็จแล้วทำน้ำปลาพริกไข่แดงก็เยิ้มแล้วน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำมะนาวกระเทียมแล้วก็หอมแดงนะคะ ตามด้วยพริกขี้หนูสดค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยน้ำปลาพริกมาราดบนไข่ดาวเยิ้มๆของเรา ไข่แดงมันเยิ้มๆเจอกุ้งกระเทียมเค็มๆหวานๆกรอบๆเธอ Enjoy eating ค่ะ